ย้อนคำพูดแม่มิกกี้ยอมพูดแล้ว สถานะล่าสุดเจนนี่มิกกี้ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนสนใจอย่างมาก เมื่อเพจดังได้ออกมาโพสต์ข่าวเมาส์แรง นางเอกสายแบ๊วแยกกันอยู่กับสามีรุ่นน้อง แถมฝ่ายชายเก็บข้าวของออกจากบ้าน ซึ่งจะคุยกันเฉพาะเรื่องลูกเท่านั้นอีกด้วย พร้อมคำใบ้สามีชอบกินเวย์ งานนี้หลายคนพุ่งเป้าไปที่คู่ของเจนนี่อันภาส ณ ป้อมเพชร กับสามีมิกกี้นนท์อันภาส ณ ป้อมเพชร ต่อมามิกกี้สามีเจนนี่ได้ออกมาโพสต์ในอินสตาแกรมสตอรี่ก่อน ด้วยการแชร์ทริคในการใช้ชีวิตเป็นภาษาอังกฤษซึ่งแปลได้ว่า หยุดเครียดกับเรื่องของคนอื่น อย่าไปเอาพลังลบมาใส่ตัวเอง จนมันมารบกวนความสงบสุขในชีวิตของคุณ ขณะที่ ไอ จี ของเจนนี่ได้โพสต์เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งมีความหมายว่า ฉันก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าจะมีใครอยากฟังหรือเปล่า แต่อยากให้หันกลับไปสนใจสิ่งที่คุณควรจะโฟกัส แล้วทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีให้กับช่วงเวลาที่เหลือของปี สองพันยี่สิบสาม กันดีกว่า ส่วนคู่นางเอกสายแบ๊วจะหมายถึงใครคงต้องรอติดตามกันต่อไปล่าสุด ดอกเตอร์สิริพร อันภาส ณ ป้อมเพชร คุณแม่ของมิกกี้ได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าว โดยคุณแม่เผยว่าข่าวนี้มั่ว ไม่เป็นความจริงทุกอย่างปกติ